มีปัญหาอะไรปะล่ะลงมาแดะ
ก็พี่ปาดหน้าผมเมื่อกี้น้ำไอ้เหี้ยผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับ Fame Tha คัทอีกเช่นเคยนะครับผม
และผม ลุงเต้ยสุดหล่อ
เอาใหม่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 
ลุงเต้ยสุดหล่อ
<laughs> วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป ยัดหา เค เอฟ ซี เอ้ย แม็กไดนะฮะผมที่ พัฒนากวยหัวคานนะฮะ
ไม่รู้ครับแดกฟรีครับไปด้วยตลอดทาง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรนะลาดพร้าว
ครับผม
เออจบ
อยู่ปั๊มน้ำมันครับลาดพร้าวหน้า
อุ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> ไอ้เราตกใจเสียงสตาร์ทมึงเนี่ย <laughs> ที่รถเมล์กูเล่นสองเลนเลยนะฮะ โหดจริงๆ ผมบอกได้เลยนะครับผมว่า ในกรุงเทพตอนกลางคืนนะฮะ ถนนเป็นของแท็กซี่นะครับผม อ๋อ โอ้โห หูแทบแตก จะลั่นไปไหน เสียงมันช่างเพราะดีจริงๆ ได้ยินแล้วอิจฉาเลยนะฮะ ทำไมห้าร้อยไม่มีสี่สูบบ้างวะ แหม โอ้โหน้ำ ไอ้เหี้ยน้ำโอ้ยตายตายตายกูเพิ่งถอดกันดีดไปด้วย What the fuck เวรกรรมเละเละ กูสาถอดกันดีดว่าจะโชว์ยางแบบหล่อๆซะหน่อยแม่งเสือกเจอน้ำ เปียกหลังแล้วมั้งเนี่ย ไอ้รถไฟฟ้านี่ก็ทำไม่เสร็จสักที นานเหลือเกิน รถติดสี่สิบวินาที ติดกันยาวๆปะ เอาพี่หกห้าศูนย์กูข้ามไปฝั่งนู้นได้ไงวะ ทำไม อาร์ สิบห้า คันนี้มันดูเตี้ยๆจังเลย อ่า เปิดไฟฉุกเฉินวิ่งซะด้วย
รถแม่งโคตรเท่เลยสู่บ็อกเซอร์
อะไรนะ
รถสู่บ็อกเซอร์แม่งโคตรเท่เลย
ไหนวะ
โหขับตามมานะบูบูบูบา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 อยู่คันเดียว ไม่ใช่คันข้างหน้านะที่แซงไว้ไม่ใช่นะ
กูไม่เห็นนะดิ กูได้ยินแต่เสียงอะ
นั่นแหละ
บีเอ็ม เหรอ
สู่บ็อกเซอร์เยมเยม
อ๋อ
แล้วก็หาแม็กลงไป
ตัวไหนอะ จี เอส ได้
โอ้ยเนี่ยหายากว่ะเนี่ยมันจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ด้วย อ่ารถโคตรติดเลย ตายตาย แยกลำสาลีนะฮะ นรกเลยอะ แล้วแม่งบีบเป็นเลนเดียวด้วยนี่รู้สึก ออกนี่ดีกว่า เราไปแซะเอาข้างหน้า โอ้ยเนาะ รถติดมากอ่ะ โคตรเซ็งเลยอ่ะ อ่า นี่คุ้นๆ อันนี้หาเรื่องผมเมื่อกี้นะผม เฮ้ย พี่ขี่รถปาดหน้าผมเลยเมื่อกี้
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วพี่ขับรถปาดหน้าผมเลย
ปาดจะปาดหลังด้วย
ลงพี่ลงมาเลยดีกว่า
จะไม่ปาดหน้าจะปาดหลังด้วยมีปัญหาอะไรปะล่ะ ลงมาแดะ
เพราะพี่ปาดหน้าผมเมื่อกี้พี่ปาดผมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะอยากปาดอ่ะ
พี่พี่ปาดผมแบบเนี้ย
เออ
พี่
เออ อยากปาดอะมีอะไรปะล่ะ
<laughs> โอ้โห แวะเติมน้ำมันตั้งนาน เพิ่งถึงเองเหรอ อันนี้อยู่ตรงนี้นานยังเนี่ย <laughs>
ค่ะ
ยังอีก ยังอีก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แบบนี้เลยเปล่าเป็นไรเปล่า
เออดีดีเอาเอาไปตั้งปกคลิปได้
ได้ ได้ไปเลยได้ไปเลยไม่กลัวหรอกเถอะ ได้ไปเลยไปทีนี้เลยจอดข้างหน้าเลยจอดเลย ไม่เอาตัวนี้คุยไม่สะดวกจะไปจอดข้างหน้าเลย
เออ จอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงคุยตรงนี้ก็ได้
อ่ะตรงแบงค์แบงค์อ่ะตรงแบงค์แล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปแบงค์เลยทำไมอ่ะ
เอาเข้าแบงก์เหรอไปแบงก์เหรอ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขาเป็นลงนะทำไมอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้าเราเราเป็นเพื่อนเขาเหรอเราเราเรา
<laughs>
เจอกันแน่อยากดังใช่ไหมอยากดังอยากดังใช่ไหมอยากดัง จัดการให้จัดการให้
เดี๋ยวคลิปไปลงคนคนเข้าใจผิดกันอีก <laughs> เฮ้ยทำไมมันนานจังวะเนี่ย โอ้โห นี่มันกะจอดให้น้ำมันหมดเลยปะเนี่ย
A few moments later.
โอ้โหสองเครื่องเลยเหรอ ไม่เอาหอยเมย์มาอีกเครื่องเลยอ่ะ ยังยังอีกจะติดลมอะไรขนาดนั้น What the fuck ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่ ไม่น้ำ น้ำไอ้เหี้ย โอ้หลังกู มึงฉีดน้ำต่อหน้ากูมึงไม่ให้เกียรติรถกูเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงแม็กไดกันแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ฝาก ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม